อือหือ
ก่อนที่จะไปชมคลิปเตรียมตัวให้พร้อมก็อย่าลืมกด love กดไลค์กด Subscribe
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนนะคะ
ให้นำแหน่เด้อจ้า
มาพบมาพ้อกันกับสาวสว่างคนไกลบ้านอีกแล้วมื้อนี้สิพากินนะคะหมู่เจ้าได้ถึงเวลาแล้วเนาะห่างหายจากการกินมาโดนนะคะ สักพักหนึ่งใหญ่ๆแล้วนะคะมีแต่เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดพอบ่เห็นเจ้ากินจักเทื่อสิว่าจั่งซี้เนาะก็เลยตั้งใจเลยนะคะมื้อนี้คือน้ำยาแกงไตปลาหมู่เจ้ามันบ่ค่อยเห็นนะคะเดี๋ยวข้อยสิตักโยกจั่งซี้ดีกว่าเนาะอืมเห็นไปนำกันเลยนะคะ แกงไตปลาหมู่เจ้า นี่เลยจังสี่เลยนะคะ กินนำกันไปพร้อมกันเลยเฮ็ดข้นๆเนื้อปลาหลายๆนะคะหมู่เจ้าแซ่บแซ่บดอก มา เอามีตัวแปรนะคะ ก็คือก้าง <laughs> เบิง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 นี่เลยควนทอมทอมเลยหมู่เจ้า อันข้อยก็อยากได้โตเซ็ตหลายกว่านี้อยู่นะคะ แต่ว่ามันหักบ่ได้เนาะเฮ็ดจั่งใดได้ มากินไปนำกันเลยค่ะผักมีสี่ใบนะคะกะสิมีเอ่อว่าง่ายโลด ยกสวนคือเก่านะคะ ถ้าขาดผักไปนะคะ รู้สึกว่ามันเป็นปรปักษ์กับชีวิตซะเหลือเกินนะคะ ใส่ถั่วงอกโรยลงไปพร้อมหมู่เจ้าเอามาบ่หลายใหญ่ห่างแล้วหมู่เจ้าจ้าซิมก่อนซิมอีกรอบนะคะอืมอืมน้ำนัวนัวคักนัวแน่อืมขออนุญาตคือเก่าเด้อหมู่เจ้า ใส่หมอกใส่มือนะคะ ก่อนที่จะไปเบิ่งคลิปก็อย่าลืมนะคะกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังแรงใจให้สาวสว่างนำแหน่เด้อจ้า อือหือผักมีมาส่ำใดกินส่ำนั้นอากาศแม่หมู่เจ้าข้อยละสิเป็นโรคซึมเศร้านำอากาศล่ะโพดโพนะ แดดก็บ่มาจนสิเริ่มเข้าหน้าหนาวรอบสองล่ะอืมอืม ดินฟ้าอากาศเป็นเรื่องปกตินะคะ มันเป็นปัญหาโลกแตกเขาเอิ้น อืม ว่าสิพาไปเที่ยวก็บ่ทันได้พาไปเที่ยวนะคะ เพราะจั่งซี้ล่ะมันเจ้า อืม เบิ่งเบิ่งหมู่เจ้า ตอนปลา พู้นน่ะ ตอนใหญ่ๆเลย อืม อืมแซ่บ บ่ได้เว้าโพด ถ้าขาดผักก็คือขาดใจเลยนะคะทางนี้น่ะ ช่วงนี้นะคะ <coughs> ก็สิมาหน้าสดแหน่จักหน่อยล่ะ ดูเลยล่ะ เพราะหยัง เพราะว่า พิษของยามันกำลังกระทุ้งขึ้นหมู่เจ้า <coughs> ปล่อยให้นางกระทุ้งขึ้นเต็มที่เลยนะคะ ถ้าเราสิไปใส่เครื่องสำองสำอางหลายบาทนี่ หน้าเรามันก็สิเขาเอิ้นว่าจั่งใดอะ มันสิไปเติมอักเสบกว่าเก่าเนาะค่ะ อืม แกงมื้อนี้บ่ได้ใส่หน่อไม้นะคะ เพราะว่าเฮ็ดเป็นน้ำยาเนาะ เรื่องของเรื่องหน่อไม้เบิด <laughs> เริ่มเผ็ดแล้วบัด อืม พริกแกงได้ใจขนาดเจ้า เผ็ดถึงเครื่องเขาอีหลี แป๊บหนึ่ง อืม กดให้เบิ่งครับ มันหยังดอกขาตั้ง อีกตัวหนึ่งมันใส่บ่ได้แล้วนะคะ ทุกคน มันต้องใส่ระบบสัมผัส อืม แซ่บแซ่บ มะเขือเปลือกหนาๆเนี่ยดีอย่างหนึ่งเวลาเรามาเฮ็ดแกง มันบ่เละหมู่เจ้า อื้อหือ <laughs> น้ำ น้ำขังอยู่ในถั่วหมู่เจ้าปื๊ดดีดเด้งเลย อืม อืม ถ้านั่งลุมกว่านี้แม่นดีดใส่ตาเขาคัก เผ็ด แต่ก็แซ่บ โอ้เผ็ดเผ็ดเผ็ด เจ้า อืม เผ็ดคักเผ็ดแน่แตงโมอืม <coughs> อื้อหือ ต้องค่อยๆบ่คือสันมันดีดเข้าตาค่ะ อื้อหือ แซ่บ <laughs> ผู้อื่นบ่ได้แซ่บนำมีแต่เจ้าของแซ่บอยู่ผู้เดียวอือ อือ อื้อหือ โอเคพี่น้อง <coughs> แต่พอดีเต็มที่เลยนะคะ แล้วก็แล้วเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน จานนี้ก็เสร็จสรรพอิ่มพอดีนะขอบคุณหลายๆนะคะที่มาติดตามรับชมรับฟังกันเนาะค่ะ จังใดก็ตามนะคะช่วง ช่วงนี้เนาะก็ยังต้องรักษาดูแลเจ้าของอยู่สม่ำเสมอนะทุกคนนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ดูแลเจ้าของแล้วก็คนข้างๆพร้อม เพราะหยังไปไสมาไสก็อย่าถิ่มแมสนะคะ เพราะมันสำคัญแล้วก็เจลล้างมือเนาะค่ะ ตลอดนะคะ แม่นสิมีเฮาฉีดวัคซีนเรียบร้อย โดสสองโดสสามโดสไปแล้ว ก็ต้องใช้อยู่คือเก่า เพราะบ่รู้ว่ามื้อนี้มันสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะ จั่งใดก็ตามเนาะค่ะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังแรงใจให้อีกรอบหนึ่งในเด้อจ้า ทุกผู้ทุกคนค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้านะคะ เป็นห่วงสุขภาพกัน แล้วก็อย่าลืมนะคะ ดูแลสุขภาพเจ้าของดีๆนำเด้อจ้าทุกคน บ๊ายบาย ไปละจ้า สวัสดีค่ะ ไปแล้วหมู่เจ้า